วันนี้ sound check คอนคู่นะทุกคนไปไปโอดิโอ วันนี้เป็นงานบุญ เข้าดูเข้าดูน้องฟรีค่ะ หน้างานนะคะฟรีแต่ stream live ก็ร่วมทำบุญกันเสียเงินเนาะร้อยกว่าบาทใน stream live นะคะ ดูดูผ่านจอ ใดๆแล้ววันนี้คนโก้เข้ามาไม่ทัน วันนี้น้องถ่ายหนังเนาะไปไปโอดิโอมามาซาวแทน น่ารักมากทุกคนนางสวยอะ ไม่อยากจะพูดนะ กลัวน้องจะเสียใจ หนูสวยจริงนะลูก เออ หนูสวยจริงลูก หนูต้องยอมรับ อันนี้หนูต้องยอมรับ คนเยอะนะ เพราะว่างานฟรีเนาะ เข้าไปดูฟรี งานแรกนะ ถ้าบุ๋มจำไม่ผิดงานแรก ทุกคนดูดีๆ เลขอะไร ศูนย์ศูนย์แปดป่ะ ดูดีๆ ตามเขา ปกติไปไปโอดิโอซื้อตัวไหนจะไม่ค่อยเข้า แต่ถ้าน้องเดินเฉียดอันไหนเนี่ยซื้อเลย เข้าหมด อืม แต่อันนี้ก็ไม่รู้นะ เสี่ยงดวงเนาะ เอ็นดู วันนี้น้องเล่นกับวงของน้องนุกเนาะ แล้วใดๆคือเอ็นดูพี่ปะทูทุกคนดูชุดเขานะ เขียวเหลืองจ้า number one เอ็นดูพี่ปะทูเขียวเหลืองได้ใจจริงๆเลย อืม น่ารักเนาะ
ไอ้ตอง เดี๋ยวไปไกลๆดิ ไปไกลๆ เอาเลยลูกอะไรก็เอามา มา เอาตัวนี้นะพี่
เอาอันไหน ปลายได้ใบนึงแล้ว พี่ปายได้หนึ่งใบแล้ว
เท่าไหร่นะพี่ เธอมาทำให้ใจฉันสวัสดีครับ ถูกหวยซะเนาะ ซื้อลอตเตอรี่ตั้งแต่อยู่วัดจนอยู่นี่
สวัสดีครับ
Check one two three เฮ้เฮ้ฮ่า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 เฮ้เฮ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ดาพี่หนูได้มาไหม โอเคครับ พี่หนูใครนั่งอยู่
สวัสดีเสื้อเหลืองด้วยจ้ะ มากันด้วยแม่ไม่มาเหรอลูก จะอยู่แล้วหัวใจฉันมันเย็นละลาย ที่เธอนั้นส่งยิ้มมาก็แทบบ้าตาย โอ้โอ้โอ้ยอย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอที่ไร มันฉันก็วันก็วายทุกทีทีอยากจะบอกรักเธอแล้วให้หมดแล้วตรงนี้ฉันควรทำไงดี มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ เป่ายิงฉุบมา ยำยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ชุบ ชุบ เดินกลับไป อะไรครับ โอ้ย เนาะ เอาลูกเต็มที่ลูก เด็กก็มาเยอะซะด้วยสิวันนี้ เอาพอแล้วนะลูกพอแล้วนะปวดขา มีเพลงอะไรอีก ไม่ขาดไม่หายดีอยู่ เอาเพลง เพลงอะไรอะ ไม่ทราบมันเป็นไรไม่รู้มันมาไงอาการรักเธอดีไหม